โอ เบบี แอล ดีกว่า
นะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
พี่เบคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เบค
ดรเบคค่ะดรเบค
ใช่
โอ baby
L
แน่นแล้ว
O
ทู ทีก็ว่ากันว่า
คือการมองตานาน
รักนั้นคือการเดินเคียงจูงมือกันไป All love is me All love is you
มาค่ะยาย
Oh baby L
O มองทางนี้ไม่เจอ
V
มองทางไหนถึงเจอ
ในการที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆช่วยเธอหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love อะไรใจ
แม่มาแล้วค่ะ
ว่า L O V มองไม่เห็น เข้าไปอีกเข้าไปอีก
มาค่ะคุณกระแตคุณแหม่มแล้วก็คุณ
เต้นนี่เย่มองทางนี้ไม่สวัสดีทุกคนเอาเลยครับทุกคนเรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆจริงๆจริงๆจริงจริงๆหวายจริงๆจริงๆจริงๆไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
จริงจริงจริง
Yes very good
ทั้งสามท่านคุณลูกค้า
อะไรครับคุณลูกค้า
คุณเติ้ลคุณกระแต
น้องๆคุณลูกค้า
คุณเติ้ลลูกแม่ดาวแล้วก็คุณกระแตเป็นภรรยาของคุณเติ้ลแล้วก็เป็นแม่ของน้องมียา
ใช่
แล้วก็พี่แม่เป็นเพื่อนคุณธัญญา
ใช่
ใช่ราคาวันนี้
แล้วก็เป็นคุณลูกค้าเรา
สบู่
วิสบู่อะไรจ้า
เอาราคาก่อนดีกว่าเอาราคา
เออราคาก่อนเลยเนี่ย
เอาราคา
ราคาราคาวันนี้นะครับ เป็นราคาที่จัดมาเพื่อที่นี่เท่านั้น
ใช่พี่
ที่สุด
ที่สุด
ไม่ใช่ที่สุด
ที่สุดไม่ได้
ราคาราคาลงแบบต่ำๆต่ำๆเลยในไลฟ์นี้
เออ ต่ำเตี้ยวเรียดินต่ำเตี้ยวเรียดิน
ต่ำเตี้ยเรียดินมาก
ชิดทูนอ่ะพูดชิดทูน
แล้วคุ้มมาก
ชิดทูนนะ
ชิดทูนเป็นยังไงชิดทูนไปแล้วหรอก
ล่องอยู่นี่ไงเรา
ไม่ใช่กล่องใส่สบู่
นี่ไงอยู่นี่
นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
เอาสามีภรรยาไม่ลงรอย
ขอทานโทษนะคะทานโทษนะคะ
ไม่เป็นไรเธอตีกันได้เลยจ้ะ
เอาใหม่เริ่ม
เพราะใหญ่
เอาเริ่มใหม่
เพราะใหญ่มาก
พ่อ
แผงเจ้าของแผง
เร็วมาเร็วเร็ว
ราคาราคาก่อนราคา
ราคา
วันนี้วันนี้ติดตะกร้าแล้วนะคะ อยู่ที่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าเนี่ย ได้กล่องอันนี้ไปด้วย
ซึ่งกล่องดีมาก
ไอ้กล่องเหรอ
ซื้อหนึ่งได้สองเป็นกล่องใส่สบู่
เหรอ
มาสบู่ค่ะพ่อสบู่สบู่
กล่องทำเองเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
ทำไมตาใสอะทำไมตาใส
ตาลอย
ใช่ด้วย
ใช่ไม่ขัด
ซิสคอมมาก
ไม่ขัดกันด้วย
แต่ว่าให้
ให้ให้ไปด้วย
สบู่พ่อ
สบู่อยู่ในนี้
ให้กล่องด้วยเหรอ
ให้กล่องด้วย
คือเวลาเราใช้สบู่ที่เป็นสบู่ก้อนอ่ะเรามักจะใช้แล้วอยู่ที่บ้านเท่านั้นพกพาไปไหนลำบาก
ใช่ถูก
ไหมคะแต่อันเนี้ยเวลาเราใช้สบู่ก้อนของพี่เติ้ลกับพี่แตนเนี่ย
จ้ะ
เราพกไปต่างจังหวัดพกไปต่างประเทศพกไปไหนพกไปกองถ่ายพกไปได้หมดเลย
ไปค่ายอาสาไปอะไรต้านรายกลางเต็นท์ก็พกไป
เออไปเข้ารอดอ
รอดอแต่มีอะไร
หนึ่งก้อนปกติ สองเก้าศูนย์ว่าวันเนี้ยหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าได้
ค่ะ
แล้วเอานี้ไปด้วยเลย
ได้ไปด้วย
อันนี้เป็นสบู่ดูแลผิวหน้าโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าเพราะว่า
แต่มือวันนี้กินไปกลัวแต่กล่อง
เขาฉันบอกว่าอยากได้กล่องกล่องเจ็ดเก้าศูนย์
กล่องกล่องเจ็ดเก้าศูนย์
แต่ถ้าคุณซื้อกล่องเดียวเจ็ดเก้าศูนย์
ใช่
ใช่อันนี้เจ็ดเก้าศูนย์
แล้วเขาให้กล่องด้วยนะ
ดูดีกว่า
แต่ถ้าคุณซื้อสบู่คุณแถมกล่อง
ให้กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อสบู่แถมกล่องแต่ถ้าซื้อกล่องเดียว
เปิดผิดด้านครับ เปิดผิดด้าน
ยังไงอ่ะพี่เปิดไปเอาเติ้ลอย่าหัวเราะดิเอามาละ
เปิดยังไงเปิดยังไง
ป้าขอโทษโอ๊ยแต่แล้วไม่รู้น้องทำนะอัด window มา
หนูเปิดเป็น
ขอโทษนะเอาใหม่เอาใหม่หมดเลยลืม
ตำรา
มี window
เป็น window อ่ะ
ขอโทษนะเพื่อนว้าย
พี่สี่
เติ้ลมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
คือสบู่นี้เป็นสบู่สบู่ที่ทำมาจากสมุนไพรนะครับเป็นสบู่ที่ทำมาจากสมุนไพรแล้วก็มีสมุนไพรแบบว่าหลากหลายมากเลยมีกว่า
เติ้ลก็หัวเราะ
สิบห้า ตัวนะครับ ก็คือสบู่นี้ประกอบไปด้วยนะครับน้ำมัน
โอ้โหแล้วมันยังไงครับมึงบอกเขาไอ้เยี่ยม
เออโอเค
เออนี่
คือคือก่อนหน้านี้
ถูแล้วเป็นไง
ขาวหรือว่าไง
เฮ้ยกระจ่างใสกระจ่างใส
หวาน
ใช่ เพราะก่อนหน้านี้ใครที่เคยเห็นผม
ป้าดู
จะเห็นผมว่าผมเนี่ยหน้าแบบดำหมองคล้ำมากเลย แต่ตอนนี้ผมแบบกลับมาแบบหน้าใสกระจ่างสดใสเหมือนเดิม
ใสแล้วนะ
ใสแล้วครับพี่
ป้าอายอ่ะ
อืม
คนที่มีสิวอ่ะ
ฟองเยอะมาก
นี่นี่ถูให้ดูแล้ว
อยากให้คนที่มีสิวใช้
เออจริงโอ้ยดูดิ
ฟองเยอะมาก แล้วดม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 
อะไรพ่อ
แต่เอามาใกล้ๆที
ไม่ได้มันล้างหน้าตรงนี้โลก
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วไปห้องน้ำ
rotate rotate
คืออยากให้ทุกคนได้ลองใช้เปิดใจนะครับ
rotate จ้ะ
สบู่นี้เป็นสบู่ที่ผมอะใช้เองเลย แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลามากเหมือนผมเนี่ยครับ ก็คือใช้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลย
อ๋อมีโต๊ะค่ะ มีโต๊ะ
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย
แทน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 จะได้โชว์เลยนี่นี่กล้องอยู่นี่
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
โอเคครับนะฮะอันนี้ผมเป็นสบู่ที่ผมใช้เองเลยนะครับ แล้วก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีใครแบบโอ้โหเห็นคลิปไหมบูลลี่ว่าผมอะโหดำมากไม่ไหวแล้วแบบว่าแย่มากผมถ่ายละครด้วยไงผมเป็นผู้กำกับใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาแบบกลับมาเล่นละครแล้วนะครับกลับมารับงานแล้วด้วยนะฮะ
ใส่กล่องค่ะ
แล้วฟองเยอะมากผมบอกเลยว่าสบู่หนึ่งนะครับมี หกสิบ หกสิบ กรัมนะ ทุกคนมี หกสิบ กรัม ใช้ได้เต็มที่เนี่ยถ้าเกิดใช้กับหน้าเนี่ยสองถึงสามเดือน
โอ้ต้น
แบบคุ้มมาก
ไม่ต้องมีใครช่วยเลยก็คือคนเดียวยิงยาว
ๆครับผม
ต้น
ครับแล้วถ้าเกิดใครหน้าแห้ง
อยากจะเอาห้องน้ำฉันอยากจะเอาห้องน้ำมา นี่คือตรงนี้
ครับใครหน้าแห้งนะฮะใครหน้าแห้งผมบอกเลยว่าทาพอกไว้แค่นิดเดียวพอแต่ถ้าเกิดใครหน้าที่แบบว่ามันหน่อยก็ทิ้งไว้ได้
หายทุกอย่าง
ดูตะบัวเลยดิ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยเติ้ลหรือปอ
ผมเขาผมเขาผมเขา
เฮ้ยอะไร
เอาปอมปอมปอมตายตายตาย
แล้วที่นี้อันนี้นะครับเป็นห้าฟรีนะครับห้าฟรี
เฮ้ยแล้วมันผ้าขนหนู
ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนและก็ไม่ใส่สารสังเคราะห์นะครับห้าสีนี้นะครับห้าห้าฟรีนี้นะครับเป็นเหมือนออร์แกนิกนะครับก็คือว่า
พี่แกจะพาราเบนแกดูสายตาพ่อด้วย
น้ำเบาๆดิเหี้ย ห้องน้ำน่ะ
ไม่เวลามันเดินอยู่ผมก็รีบล้าง
พี่แหม่มช่วยด้วยสถานการณ์
มีไอ้นี้หรือเปล่ามีที่เช็ดหน้าไหมอ่ะผ้าขนหนูอ่ะ
เอากระดาษเช็ดมันพอแล้ว
โอ้กระดาษเช็ดมันว่ะ
นี่ไงมีกระดาษ
แม่งสาบที่อย่างกับห้องน้ำ
ครับผม
อันเนี้ยไม่ได้ใช้แค่หน้าอย่างเดียวนะพี่เติ้ลอ่ะมันมีช่วงที่เขาสิวขึ้นหัว
ใช่สระหัวเหรอเกาหัวเหรอ
สระหัวได้
พี่ต้นกำลังจะสระหัวเหรอพี่แหม่ม
สิวขึ้นหัวหายไหม
จริงไหมพี่แหม่ม
สิวหายปุ๊บ
แล้วสบู่ก้อนทั่วไปทุกคนแบบกรี๊ดมากตรงไหนรู้ป่ะสบู่ก้อนทั่วไปเวลาเราใช้ใช้ไปอ่ะมันจะชอบละลายละลายแล้วมันจะหมดเร็วเพราะว่ามันจะชอบแบบไหลย้อยเป็นละลายละลายแต่อันนี้เป็นก้อนยังไงเป็นก้อนอยู่อย่างนั้น
อืม
เฮ้ยเอาหน้ามาดูขาว
นี่นี่
เฮ้ยขาวเลยเฮ้ยขาวพูดได้
พี่ต้นพี่ต้น
เฮ้ยกระจ่างใสค่ะ
สว่าง
สว่าง
เหี้ยล้างแล้วสิวขึ้น
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือแบบว่ามันสิวกำลังจะขึ้นพอดีผมก็เลย
เฮ้ยมันยับยั้งมันหรอ
นี่มันยุบยุบ
ยับยั้งเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเลิศอ่ะเธอสิวกำลังจะขึ้นพอดีเลย
มันมีสมุนไพร
ซื้อหลานดีกว่า
แปลกอะไรนะ
ใช่ มันมีสมุนไพรที่แบบว่าดูแลแบบโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็คือว่ามีมี tea tree oil นะนี้
tea tree oil
อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีหญ้าเหงือกปลาหมอใครเคยได้ยินหญ้าเหงือกปลาหมอไหม
ไม่ใช่ยาหวานนะ
ไม่ใช่หญ้าหวาน
ยาหวานนั้นเราไปทำอาหารจ้ะ
หญ้าเหงือกปลาหมอเนี่ยมันดูแลเรื่องของเรื่องโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณเรื่องสิวเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวมหาดมหาดเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่เป็นสารธรรมชาติที่สามารถผลัดเซลล์ผิวเก่าต้อนรับเซลล์ผิวใหม่ได้นะครับนะฮะประมาณนี้ครับประมาณนี้
พี่ต้นจะสระผมด้วยเหรอคะ
สระผมพอก่อนไหม
อ๋อไอ้นี่เป็นน้ำไป
ราคาดีมากวันนี้นะคะหนึ่งสี่เก้า
เราได้กล่องไปด้วย
เออได้กล่องด้วย
แต่ถ้าซื้อกล่องเดียวเจ็ดเก้าศูนย์
ใช่
อุ้ย
เอางี้ก่อนนะ แต่พี่แนะนำมึงไปใส่ซองธรรมดาลดได้อีกราคาแพงค่ากล่อง
มันคือพรีเมียมไง
อ่าใช่
พรีเมียม
คือสบู่ตัวนี้นะครับมันมีทั้งสารสกัดทั้งหมดนะสิบห้าตัวนะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่
เออ
เดี๋ยวให้ทั้งสบู่ทั้ง
กล่องเหลือกี่กล่องลูก
กล่องเหลือกี่กล่อง
มีจำนวนจำกัดเนาะ
สบู่เนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่า
โอเคแต่ว่ากล่องของแถมมีจำกัด
ไอ้นี่ไอ้นี่มันทำมาทำไม
อันนี้ไว้ล็อกไงพี่เวลาเปิดเราจะ
ล็อกเปิดได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไว้แบบสำหรับว่าเวลาเราจะเปิดนี่เราเปิด
อยากได้ตอนนี้กดเลยกดเลย
กดเลยได้กล่องด้วย
กดเลยได้กล่องเลยราคาต่ำสุดแล้ว
เขาบอกพ่อล้างหน่อย
โอ้โห
พ่ออะก็แบบ
พ่อล้างหน่อย
คือสบู่ตัวนี้นี่แบบว่าเราใช้เองนะครับ เราใช้เองเราใช้จริงนะครับ ผมใช้เองกับมือเลยกับกับอ่าอันนี้มาเป็นอ่ะ
เจ๊เฮงลงไป
ไปต่อเลยครับ
ซอเฮียงลงพื้นที่แล้ว
ไป
ไหนนี่อะไรเอ่ย
มียาโกรมียาโกร
เหรอ
อันนี้เป็นอาหารเสริมชื่อลูกสาวค่ะชื่อ
มียา
เป็นอาหารเสริมเลย
ทุกอย่างทำ
เลยนะเนี่ย
อาหารเสริมสำหรับเด็ก ชื่อลูกสาวค่ะ ชื่อมียา แล้วก็มียา
ใครตั้งให้
หนุ่มเป็ดตั้งให้
เฮ้ยเออมีหน้าเนอะ
ยังไง
ของจองไง
อืม
เออมียา
มียามียา
มียาโกรนะคะ
ของจอง
อันนี้นะสำหรับเด็กที่ตัวเล็กน้ำหนักน้อย
อ่า
แล้วก็ป่วยบ่อยไปโรงเรียนติดเพื่อนลับมาบ้านไม่สบายเป็นไข้ง่ายนะคะ
อ่าก
หรือว่ามีอาการภูมิแพ้ใดๆนะ ตัวนี้กินวันละหนึ่งซอง
วันละหนึ่งซองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าผู้ใหญ่ก็กินได้จริงๆแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากชิมไม่ได้มือ
ไม่มี
มันยังไงอะลูก
น้ำตาล
มันเปื้อนสบู่ไง
อ่ะลูกนี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
นี่นี่
อ๋อเป็นเจล
ดูดู
ลี่
ใสๆ
ผู้ใหญ่กินได้
นี่นี่
อ๋อนี่ไง
กินง่าย
ฉันกิน
มียาโก
กินแล้วก็นอนไปเลยอ่ะไม่ต้องแปรงฟัน
มีเอโก
แล้วนี่มันกิน กินเพื่อ
ใครก็โกได้
จากสบู่กินได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อร่อยมาก อร่อยมาก
อืมอร่อย
กินแล้วก็นอนหลับได้เลยไม่ต้องแปรงฟัน
ใช่
ไม่มีน้ำตาล
โอ้
ใช่
ไม่แปรงหน่อยแปรงหน่อยบ้วนปาก
เข้าลงไป
ความหวานมาจากอะไรนะแหม่ม
ไซริทอล
ไซลิทอล
ไซริทอลพ่อ
ไม่ใช่ยาหวาน
กินง่าย
อร่อยอร่อย
กาแฟ
แนะนำสองขวบขึ้นไป ลูกหนูอะกินวันละ
ดีนะเราเกินสอง
เฮ้ยอะไร
เราก็กินได้เยอะกว่านั้น
สองขวบร้อยนะมึง
คือเรื่องใครใคร
หนูกินวันละสองซองก็คือไปโรงเรียนอ่ะเห็นได้ชัดเลยว่า ป่วยน้อยลง
ใช่ ก็คือมียาโก
แล้วก็น้ำหนักขึ้นแบบเดือนละโลได้เลยอ่ะ
อืม
พี่เป๊กไม่ได้ติด
ทั้ง
นี่คือ
อันนี้คือดี
นี่คือมียาโก แต่อันเนี้ยเอโกเข้าใจยังเออ
ขายแล้วเหรอ
การโกเหมือนกัน
โกเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่า
อันนี้นะคะ ราคาราคา
ราคาเท่าไหร่เอ่ย ราคาในตะกร้าเท่าไหร่คะ
เข้าใจยัง
กูตูดกู
อ๋อ
ตะกร้าตอนนี้ สามเจ็ดเก้า เองเหรอ
ตั้งให้เหรอ
แม่
สั่นบ่อยจัง
สามเจ็ดเก้า เองเหรอ
สามเจ็ดเก้า
โอ้
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าจ้ะมีกี่ซองนะ
เจ็ดสิบสองซอง
ในเนี้ยหนึ่งกล่อง
สิบ
สิบซองนะคะสามเจ็ดเก้า
สิบซองสิบซองทานละวันละหนึ่งนะคะ วันละหนึ่งทานได้สิบวัน
ได้ใช่ไหม
แล้วราคาปกติเราขายอยู่สี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์
แต่อันนี้ราคาไม่ปกติ คือราคา
ราคาวันนี้แบบผิดปกติมาก
ยังไง
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สิบซอง
สิบซอง
หนึ่งกล่อง
ใช่
พูดมันให้ชัดเจน
สิบซองหนึ่งกล่อง
มีสิบซองหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมีสิบซอง ใช่
อยู่ที่สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าอร่อย
หนึ่งกล่อง
เจลลี่
สิบ
เด็กทานง่าย
กินวันละซอง
กินวันละหนึ่งซอง
นี่เวลา
ช่วงกี่ขวบช่วงกี่ขวบ
สองขวบขึ้นไป
สองขวบขึ้นไป
พี่ทีได้พี่
ขึ้นไป
พี่ทีกินได้อาทิตย์
พี่อ่ะเดี๋ยวฝากไว้ให้ ใช่
สู้เพื่อลูก
สู้เพื่อลูกหนูป้ายยาน้องเวทมนต์ น้องโจอี้อะไรเงี้ย
กินกันฉ่ำ
สองขวบขึ้นไปนะคะทุกคนสามเจ็ดเก้ามีสิบซองอยู่ในกล่อง
สั่งแล้วอย่าเพิ่มน้ำหนัก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่พูดไม่พูดน้องไม่พูดเออ
ต่อเลยค่ะ
มาค่ะ
ไหว
อันนี้อันนี้คือ
ซอเอียง
ซอเอียงเร็ว
เห็นได้ชัดเลยว่าลูกจะกินเก่งขึ้นหิวทั้งวันเพราะว่าอันนี้
เรา
เขามี
เราไม่พูด
เขามีเรื่อง L-lysine
L-lysine
L-lysine ก็ช่วยให้เด็กมีความอยาก
จรานอาเหิน
จรานเอาเหิน
จรานาเหินจรานาเหิน
ก่อนหรือหลังก่อน
อ๋อโอเค เวลากินแนะนำกินตอนท้องว่างหรือก่อนอาหาร สามสิบ นาที
อ่าโอเค
นะคะกินก่อนนอนได้ด้วย ไม่ต้องกลัวฟันผุ
ใช่เป็น
อย่าพูดพูดไม่ได้ค่ะ
พูดว่าอะไร
อย่าคู
ลายู
ลายูไม่ได้
พ่อพูดลายูแม่ลาดู
เออกินเข้าไปดูเข้าไป
แม่แกกิน
มันเป็นมันมีหลายเรื่องที่แบบ
เอาแล้วพรีเซนเตอร์ไม่มาล่ะทำไมพรีเซนเตอร์ไม่มา
พรุ่งนี้วันเกิดพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ต้องพักผ่อน
ต้อง
แปดปีแล้ว
มียาแปดแล้วโอเคโอเค อยู่กับคุณย่าเหรอวันนี้
อยู่กับคุณย่าค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้พรีเซนเตอร์ตัวเท่าคุณพ่อค่ะ
ใช่ยังครับยังยัง
แล้วใส่ชุดเจ้าหญิงเต้น
ยังไงก็ขอบคุณลุงเป๊กด้วยนะคะ ที่วันนี้อุดหนุนร้อยกล่องใช่ไหมคะ
ร้อยกล่องใช่ไหมลุงเป๊ก
วันนี้เนาะร้อยกล่องเนาะ
อ่ะร้อยกล่อง
ร้อยกล่อง
สบู่สบู่หนึ่งสี่เก้าจ้า
แล้วได้
ตัวนี้สามสามร้อยกว่าบาทสามเจ็ดเก้า
สบู่ สบู่ได้นี่ไปด้วยนะ
ใช่กล่องน่ารัก
กล่อง
เลิศ
คุณคุณพ่ออยากได้กล่องจ้ะ
ไม่ให้แม่แม่ซื้อให้ลูกๆสิ
เออเห็นไหมล่ะ
อันเนี้ยจริงๆ เพราะว่าหนูบอกเลยว่าหนูทำเอง
อ่า
ทำเองก็คือปรึกษาเภสัชปรึกษาคนที่แบบว่าเขามีความรู้ทางด้านนี้จริงๆว่าสิ่งที่ลูกเราอ่ะต้องการคืออะไรมั่งลูกหนูตัวเล็กมาก
แล้ว
ตอนแรก
เกิดมาก็คือแบบแปดขีดไงตัวเล็กมาก
เข้าโรงพยาบาลฉ่ำ
โรงพยาบาลฉ่ำ
เข้าโรงพยาบาลฉ่ำ
เป็นหมูเลยแปดขีด
จริงๆตัวเล็กมาก
จริงๆใช่ไหม
แปดจริงแล้วเขาโตตกเกณฑ์ตลอด แล้วหนูก็เลยแบบแล้ว
นี่นะกล่องนี้นะคะมีสิบซองตอนนี้ราราคาอยู่ที่สามเจ็ดเก้านะจ๊ะทุกคน
วันละ
สามเจ็ดเก้าวันละซองได้เลยนะคะเป็นเจลลี่เด็กๆรับประทานง่ายค่ะอร่อยค่ะรับประทานก่อนอาหารสามสิบนาทีนะคะตัวนี้นะคะกับมียาโกรแล้วก็สบู่นะจ๊ะสบู่มากับตัวเก็บสบู่ด้วยนะคะราคาหนึ่งสี่เก้าจ้าขอบคุณค่ะจ้าเพลงอะไรมา
พี่สาวครับ
มิวสิก
พี่สาวครับ
มิวสิก